แหนมเห็นดอกโมน้อยๆมันก็เลยบ่เปิดแล้วบัดเปิดเอาแต่อันนี้ไงก่อนเอาแต่หมู่บ้าน ต้องที่ว่าผมเขามาเบิ่งเลยเด้หมู่บ้านมันบ่ออกเอาเบิ่งจังได๋สิบ่ออก หัวยังเสือ เพราะมันหยังเด้แต่พ่อแต่ล็อกสี่ก็ล็อกหกเนี่ยเขาสิบ่เสียดายปานใดเด้พ่อ ดันไปพ่อล็อกสามออกนี่แหละ เออล็อกหกเนี่ย
มาให้พี่น้อง โอ้ย ขุดเปิดไว้ทั่วเบิด ถือว่าได้หลายอยู่เด้อนี่พ่อพี่น้อง จ้ะ นี่แหละสวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วเด้อจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้พาพี่น้องมาเก็บเห็ดพ่อแม่พี่น้องดีใจคักอันแดนใต้เฮาออกเลยเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเห็ดแดนใต้ออกแล้วมามาเบิ่งใกล้ๆเห็ดปวกขาวพ่อแม่พี่น้องนี่ ป๊าดเต็มโพนเลยพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งได้ข่าวกะฟ้าวมาเบิ่งนี่จ้ะ เห็ดปวกขาวหรือว่าเห็ดโคนหลวงเห็ดถอดเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องแต่อันนี้คือดอกเพิ่นยังน้อยอยู่เพิ่นก็สิเป็นเห็ดถอดนี่เบิ่ง เฮ้ยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้ะ นี่เพิ่งเริ่มออกพ่อพี่น้องถอดได้บ่ล่ะพี่ฟิล์ม อุ้ย
โยกโยกโยก
อุ้ยถอดบ่ได้
ถอดบ่ได้ครับ
อือ ถอดยังบ่ได้พ่อพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวน้องอิ๋วจะต้องขุดจักหน่อยอ่ะแล้วก็ค่อยถอดเอา อืมพี่ฟิล์มเบิ่งเต็มโพนเลยจ้า นี่ ป้าเต็มโพนเลย งาม ข้างบน ว่าพี่น้อง เฮ็ดหยังมาออกยามนี้ที่จริงเฮ็ดชนิดนี้ก็สิออกเดือนเอ่อเดือน เดือนอีหยังเกาะ <laughs> บ่รู้คือกันเด้อจ้ะแต่ที่จริงเดือนนี้เพิ่นสิบ่ค่อยได้ออกนี่ เพิ่นเหมือนออกลงฤดูนี่ แรงปันนี่ก็อยากออก นี่ ถอดไว้ได้จักอัน อ้อมโพนเลยว่ะพี่น้อง นี่ดิโอ้ยปวกกิน นี่เห็นไหมขาวๆนี่แม่นเบิดเลยเด้นี่
แม่นเบิดครับ
อ้อมไปฝากผูกกะมีด้วยจ้ะ มันเป็นโพนปวกมา ลุยกันเลย มาพ่อแม่พี่น้องขุดเลยมาเป็นการเสียเวลา มาพอแล้วจ้ะ เอาไว้ให้ใหญ่ก็บ่ได้เด้อพ่อพี่น้อง นี่แหละแซ่บ เดี๋ยวขุดก่อน เอาไปทีละหย่อม ได้แล้วก็ พี่ฟิล์มขุดเนี่ยลึกๆด้วยจ้ะ ต้องขุดลึกอยู่
นี่
ขุดลึกอยู่พี่ฟิล์ม ขุดเปิดกันก่อนเห็ดแบบนี้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งงัดอย่าเพิ่งงัดเดี๋ยวมันสิขาด น้องอิ๋วอยากรู้ว่ามันลึกสำว่ามันแบบ อันรากมันลึกสำใด
นี่เด้
พ่อแม่พี่น้อง
ยาวครับ
ต้องขุดกันขนาดนี้เลย ดอกนี้ลึกโอ้ได้แล้วนี่ดินี
อืม่ขาบักยาวเลย
นี่พ่อพี่น้องถ้าเพิ่นยาวเพิ่นสียาวแบบนี้เลย เดี๋ยวสิพากันขุดเปิดไว้จ้ะ ค่อยดึงทีเดียว แม่พี่น้อง โอ้ย
อืมขานี้น่าจะสุดแล้ว
ไปพี่น้อง ขุดเสร็จเรียบร้อย ขุดลึกเติบนึง โอ้ย เอาให้ได้ยาวที่สุดพ่อพี่น้องจ้ะ เราอยู่พยายามเอาให้ได้ยาวที่สุดเท่าที่สิเอาได้ ขุดลึกมากๆ ได้อยู่บ่ล่ะ อืม เห็ดแดนใต้พ่อพี่น้อง ถ้าว่าเห็ดเพิ่นใหญ่จักหน่อยนี่เพิ่นสิเป็นเห็ดไข่เด้อจ้ะ เห็ดโคนหลวงดอกใหญ่ๆ เห็ดถอด <laughs> ถอดบ่ได้ อืม พี่อีกดอกหนึ่งพี่ ขุดเอาทีละดอกเอาพี่เอาตะกร้ามาให้น้องอีใส่เนี่ย พอได้ขุดอยู่จ้ะ อยู่บนพลปวกแข็งๆ
พอได้ออกกำลังกายเนาะ
เว้ย ออกหักโอ้ย
<laughs>
หักแล้วบ่อุ้ยหักซ้ำ ฝั่งพี่พี่เฟ้นอยู่นี่ นี่ นี่แม่นเบิดนี่ ถือปวกกินแน่มันยังแน่
แม่น
ถอดได้บ่ล่ะนี่ ถอดบ่ได้นะจ๊ะ มันแข็งโพด ขุดเอา ขุดเปิดจักหน่อย เอาได้สำใดก็สำนั่นเลยจ้ะ เนี่ย ขุดยาวปานนี้แหละ เอาใส่ ถูกไหมพี่น้อง
โอ้ย ขา ขายาวคัก
อยากได้แบบนี้ทุกดอกพ่อพี่น้องจ๋า ไปไปนี่พูนขาวเต็มพูน ค่ะไปไป นี่แม่นเบิดเลย พี่เริ่มจากข้างล่างพี่นะ พี่น้อง อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน นี่ เปิดเปิด กดเปิดก่อนคือเก่า โอ้ทางนี้เหมือนจะเอ้า
อืม
กรอบแห้ง มันแรง อ่ะเดี๋ยวน้องอิ๋ว ขุดเปิดก่อน ค่อยมางัดเอ็นค่อยมาถอดกันทีเดียว ลงมือเบาๆ เพราะว่าบ่อยากให้เพิ่นหักไงพ่อพี่น้อง ขายาวๆได้ในนี่นี่ โอ้อ๋อนี่ขาบ่สั้นเอ้ยขาบ่ยาว มาพ่อพี่น้อง โอ้ย ขุดเปิดไว้ทั่วเบิด นี่จ้ะ ตรงนี้อยู่ศูนย์หักซะแล้ว หักสิได้สัก หืม ได้อยู่นะพี่ฟิล์ม ได้บ่ล่ะนี่ถ้าเพิ่นหักแล้วเพิ่นสิมักถอดบ่ได้ ไปทางนี้ อืม พี่ฟิล์มขุดอย่างนี้
ขุดแล้ว
เฮ้ย ข้างบนได้มีอีกเนี่ย มาเบิ่งผลงานของเฮาหมูนี่กันจ้าพี่น้อง นี่เอาให้ยาวที่สุดเลยเด้อจ้าพี่น้อง พยายามสุดๆแล้วได้สำนี้แหละ แล้วแต่บางทีมันก็เอายากเอาง่ายนะจ๊ะ เห็ดแดนใต้ บ่คิดว่าสิมาออกยามนี้เฮามาแล้วแจ้งพ่อพี่น้องจ้าขุดจนตั้งแต่ฟ้ามืดยันฟ้าสว่างเลย <laughs> นี่จ้ะ
แม่นครับ <laughs>
ไปบัดนี้เดี๋ยวพาพี่น้องไปย่างเลาะต่อจึงใดก็ค่อยว่ากันไปเลาะต่อก่อน เผื่อเจอเพิ่ม
แม่น ไปครับ
นี่จ้ะ พอเพิ่มอีกแล้ว อยู่ข้างทางคักแท้
นำทางบ่
อุ้ย นำหนีมืดเลยบ่
อยู่ในหันหลังมัน
สิได้แล้วพี่ฟิล์ม
ยังบ่คันได้
นี่เด้ดอกคนน้อยๆนี่เด้ นี่พ่อพี่น้องอุ้ยอันนี้เป็นตาถอดได้ครับ
ลองเบิ่ง
ได้ปะล่ะ
โยกโยกเบิ่งจักหน่อย
<laughs> ดอกคนน้อยๆนะคะ นี่พ่อพี่น้อง พอเพิ่มอีหลีพอมาน้ำเซียนเด้อมือนี้
<laughs>
จริงๆดอกแบบนี้ หลายสำแดงเอาเปิดก่อน หมู่ที่สอง แม่นเบิดนี่ยังน้อยๆอยู่นี่ เปิดก่อนจะให้พี่น้องค่อยเอาทีเดียว ดอกเพิ่นยังน้อยๆอยู่ ฝั่งพุ่นก็มีเนาะพี่ฟิล์ม
แม่น
จ้ะพากันเปิด
อื้อ
หลายหลายให้พี่น้องดอกเพิ่นหักยังน้อยๆอยู่ นี่จ้ะ ป๊าดนี่ อยู่ข้างใน รีไปจ้ะลายในทางนะ
หลายอยู่
อุ้ย
มันอยู่ข้างในพู้นแหล้ว
ป๊าดก็อยู่ในกองคักแน่แท้ เอาเดี๋ยวช่วยกันเปิดก่อนจ้ะเดี๋ยวค่อยมาจวดๆทีเดียวเลย ให้พี่น้องอยู่เปิดคร่าวๆก่อนจ้ะเดี๋ยวพาเพื่อนพี่น้องเอาก่อน นี่ เดี๋ยวค่อย เปิดอีกข้างในเพราะว่าเดี๋ยวสิเหยียบนะพี่ฟิล์มเนาะ
แม่นครับ
มาเพื่อนพี่น้องลุยกันเลย แม่นเบิดพ่อแม่พี่น้อง บางอันก็ยังบ่ได้พ่นดินก็มีจ้ะ นี่เด้ เห็นแต่หัว นี่ถึกปวกกินละ
ถ้าล้อให้ถ้าว่าบอกที่ให้ลูกมาเอาเราเมื่อรุ่นลูกลูกเพิ่งสิหลงสด
<laughs>
ได้ถอดออกมา
แม่นอยู่จ้ะ
แต่ว่าในถ้าสิมาหาเนี่ยหาเที่ยวนี่ละหาได้เลย พวกนี้บ่เคยออกจากเที่ยวเนี่ยออกปีแรกเลย
นี่ค่ะบอกข้างทาง
โอ้ยส่วนมากแม่หากินข้างทาง
ขาบ่ค่อยยาวทาง เพิ่นกายทางไปเพิ่นทักเมื่อกี้ ได้เฮ็ดบ่ก็จะว่า <laughs> นี่ขาบ่ค่อยยาว
ได้ได้ ได้เฮ็ดแล้ว
นั่นแหละคนนั่นแหละเดี๋ยวก็จะตายข้าวว่าเขาเห็นแม่แล้ว
พ่อพี่น้อง สุด โคนละจ้ะ
เมื่อกี้
แล้วแต่มองบางมองก็ขายาวบางมองก็ขาสั้น
ตายข้าวแม่
นี่พี่น้อง
โคตรดินหลาย
แม่น
ขุดไว้เรียบร้อย
ผม
เปิดออกแล้วพวกนี่หลายก็พวกรุ่น ของแม่ไม่ได้เห็นนี่
อืม
สามมือสองมือ ฮะ ของเขาอ่ะ อ๋อยังเหลืออีกอยู่สิ เอาไว้ให้มันไปเอิดมูมันมาเนี่ยก็ได้
จิ้มจิ้ม
ถ้าสิเอาให้ถึงหากลูกต้องหามักเมฆแหลมๆจิ้มลงไปตกโป่งแล้วก็ดึงได้ หางมันสิบ่เตีย นี่มันก็ยัง
มันข้างเทิงคือดินอ่อนนี่ครับ
โอ้ยเสียบหัวเห็ดกู
บางข้างทงข้างเทิงมันดินอ่อนเนี่ยบ่ลงไปข้างล่างนี่ดินแก่น
เนาะคือสิ
หัวคนหัวก็ตกมันเลย
คือสิเอาง่ายนี่
<laughs> คือสิเอาง่าย ไปกดลงไปข้างล่างมันแข็งดินแข็ง
คนหัวก็ แดง เห็ดจะออกป้าดินขาว
นี่บ่
มันขาว
จ้ะอันนี้บ่ดินขาว
อืม
ดินแดงมันแข็งกว่าบ่
มันบ่แม่นแข็งกลัวดอกมันก็พอพอกันแหละแต่ว่ามันจะออกเป็น บ่รู้มันเป็นเทคนิคของมันแบบใดของมันบ่รู้ถ้าออก
อืม
<laughs>
ดินขาวก็คือดินขาวก่อนไง
จ้ะ
อืม
มันเบิด
อืมขึ้นเปิดดีๆเลยเถอะ มีไต่ทางขึ้นทะลุทางแบบนี้เลย
อืม
กดกดไปซับจึก
ออกมาทางไหนนั่น
แม่นจ้ะหลายหลาย
ไต่ทาง
บอกว่า
หลายแฮง
บอกว่ามัน
นี่
เห็ดน้ำขึ้นมานั่นปวกที่แม่บอกที่ว่าเห็นว่าเห็ดน้ำขึ้นมาที่เน่าสองสามดอกอ่ะ
จ้ะ
ลูกมาเวียนได้เลย
อันนี้ก็คือกันไม่ได้เมื่อวานนี้ได้ดอกบาน
ได้ได้ อันนี้ได้ดอกบานไปโล้น
บัดมามื้อนี้ขึ้นเต็มหมด
แม่เห็นมันขึ้นตั้งแต่วานอยู่แล้วบอกใส่ไอ้ท่าน พ่อละว่าบอกโทรบอกเด็กน้อยพวกนั้นเนี่ยเตรียมเก็บคลิป
<laughs>
แม่ก็เลยบ่เอาเลยเป็นไว้ เพื่อให้มาหาเองให้บ่พอง่ายเพราะเพราะท่านเพราะท่านในหูแรงมันออก
แม่นจ้ะ
แม่น
ให้หาเองก็สิย่างจนขาเปิบพู้นแหละ
<laughs>
พ่อแม่แม่บ่ย่างเลยถ้าบ่มาแม่บ่พ่อถ้ามาสองคนจะพ่อ
ว่า บ่เคยมาหาเด้ทางนี้
พ่อขี่รถ แม่ย่าง พ่อขี่รถแต่ถ้ามาคนเดียวแม่จะขี่รถอันนี้แม่ขี่รถเข้ามาแม่จะกลับบ้านแล้วเมื่อวานนี่
จ้ะ
จะกลับบ้านแล้ว เขาล็อกเขาล็อกนี่จังน้อยก็นะพอเขามากับขาวเต็มกองทาง ก็เลยเด็ด ที่แรกว่าจะเปิดแหละ แม่เห็นดอกมันน้อยๆมันก็เลยบ่เปิดเลยบัดเดี๋ยวเอาแต่อันนี้ยังไป เอาแต่เมื่อวานเลย ต้องหันขี่รถแล่นไปฮอดล็อกสิบเจ็ดป่ะ บอกว่าเอาเจ้านี่เป็นยังหากินแต่ข้างทางผมเขามาเบิ่งเลยเด้อเมื่อวานมันบ่ออกเอาเบิ่งจังได๋สิบ่ออก
จ้ะพี่น้อง
ว่าเมื่อคืนนี่มันเบิ่งจังไดบ่ออกว่าเห็ดดอกยาวปานนี้จ้ะ
เปิด
บอกว่าให้เสร็จ หมดละมั้งพอมัน บ่หมดดอกบ่หมดดอกทั้งหมดนะแต่ว่ามันจะไปเรื่อยๆมัน
ทางไหนวะนี่คือ
มันไปเรื่อยๆเก็บเก็บเข้าไป
ผมไว้มืออื่นออกอีกแม่บอก
ออกอีกแต่ออกแบบนี้เห็ดนั่นคือขึ้นอีกเรื่อยๆ แต่ว่าพอดอกใหญ่แล้วนั่นน่ะมันก็บ่ขึ้นมา บ่แม่นหยังเด้แต่พ่อแต่ล็อกสี่ก็ล็อกหกเนี่ยเขาสิบ่เสียดายปานใดเด้พ่อ ดันไปพ่อล็อกสามออกนี่แหละ เออล็อกปวกไงพ่อ ล็อกนั่นออกบ่ต่ำก็ละปวกละสี่ห้าโลน้ำมัน
แม่นจ้ะ
แต่คนในบ้านพักนี่เขาบ่มีคนสนใจเฮ็ดเรื่องมันอยู่ดอก แล้วบางคนหูว่าแม่จะให้ลูกมาถ่ายคลิปเขายังว่าโอ้ยอย่าให้มาเด้ออย่าให้มาเด้อ เขาย่านพาหมู่เขามาหลายเขาเอ้เขาย่านลูกเป็นเซียนเฮ็ดนะ
บ่
ลูกก็บอกเอ้แม่เลยว่าโอ้ ต้องญาติเด็กน้อยสองคนไปหาเห็ดเขายิ่งหนีมันก็ย่าง
ย่างข้ามเห็ดอยู่ติ
มันไป มันไปเอา คลิปมันซื่อๆนี่มันบ่ได้เน้นเอาเห็ดก็ได้
แม่นจ้ะอืม เพิ่นย้านน้องเป็นเซียนเห็ด
แม่พวกที่เฮ็ดคลิปส่วนมากบางคนเขาเป็นเซียนเห็ดไง
แม่นจ้ะ หนูน่ะรู้จักเห็ดแต่ว่าหนูหาบ่ค่อยบ่ค่อยพ้อปานใด ได้ได้ตามประสาหนูนี่ล่ะ บ่ได้เซียนปานนั้นเลย
อันนี้เห็ดตีนแฮดเพราะนั้นไม่คืนเห็ดตีนแฮดขึ้นเนี่ยเบย
อืมเห็ดตีนแฮด
สอบนึงว่าเอาว่าหมดแล้วเว้ยแต่เอาขึ้นแต่ละบู
บ่ นำหมู่นี่น่ะบ่ ผมไว้นำ เดี๋ยวก่อน
กะเวียนล็อกสามเนี่ยถ้ารถมันบ่กระตุกสะก้อนเมื่อคืนเนี่ยกะเวียนล็อกสามเบิ่งจะปวกนึงอะบ่บ่บ่จำเป็นต้องขุดเอาเอาเนี่ยเขาเอาแค่ที่ตีสองหั่น เขาฮอดบ้านมาถึง
แม่นเบิด
อืม
ดินเหนียว อืม
บังลมเห็นแล้ว <laughs> ราชาเห็นเห็นแล้ว
ลมเห็นแล้วเวียนเจ้าตา
มันคืนนี่มันไม่สิออกกันสะบันทางนี้เลย แค่บักจุกเห็นยังบ่ปานใดบักจุกก็อยู่บอกอีหลายอยู่ว่า บอกไงเนาะนาร้ายนาร้ายหมอได้เห็ดแล้วเออบักจุกต้องไปบอกอีหลาย แต่วันนี้บักบังลมเห็นมือแรงนี่คนสนั่นบาคนเต็มป่า
เตรียมง้อไปเลยเด้อ
ไอ้นั่นไม่ถอดออกมาเนี่ยแล้วล่ะแล้วล็อกสาม
ขามันบ่ค่อยยาว หรือเปล่า เอาเท่าที่เอาได้จ้ะ จ้ะพี่น้อง ผลงาน มามาเบิ่งใกล้ๆอันนี้ไปถอดเอามาบนนี้
อืม
นี่ได้คือกัน นี่จ้ะ สองหมู่เท่านั้น มึงดูนี่ ถือว่าได้หลายอยู่เด้อนี่พ่อพี่น้อง นี่จ้ะ นี่แหละ ผลงานเฮามื้อนี้สองหมู่แต่ว่าสิพากันไปเลาะอีกอยู่ดอกจ้ะ เอาเอากลับบ้าน <laughs> อ่ะถ้าจ้าคลิปนี้ก็ลาพ่อพี่น้องก่อนกันละกันเดี๋ยวน้องอิ๋วก็สิไปเลาะอีกอันนี้ก็คือสองหมู่นะจ๊ะพ่อพี่น้องไปรุ่นนำกันว่าสิได้อีกแน่คลิปนี้ก็ต้องลาพ่อพี่น้องก่อนกันละกันเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้ะและพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ